วิถีของชาวเขาชนเผ่าลีซูครับที่บ้านปางสาตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายคนที่นี่ยังคงใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติเลี้ยงสัตว์ปลูกผักไว้กินเองและก็มีภูมิปัญญาการถนอมอาหารอันน่าทึ่งที่สุดโดยมีพี่ปิติเป็นผู้นำแห่งจิตวิญญาณของชาวลีซูดูแลด้านประเพณีวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ของชาวลีซูครับซึ่งวันนี้จะพาวิกเตอร์นะครับแม่ไปดูเคล็ดลับการเก็บถนอมอาหารได้นานเป็นปีๆแม่เราตามไปดูกันครับว่าเขาจะทำยังไง
และตอนนี้ฮะเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปดูครับวิธีการถนอมอาหารนะฮะซึ่งเป็นภูมิปัญญาโบราณของชาวลีซูแห่งนี้นะครับโดยเฉพาะวิธีการเก็บแตงโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นครับเขาจะทำกันยังไงแต่ก่อนที่จะขึ้นไปฮะพี่ปิติตอนนี้เหมือนจะเตรียมรถมาให้ผมขึ้นไปเป็นรถมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับเพราะ
อันนี้คือเพราะอะไรฮะ
ว่าถนนค่อนข้างลำบากหน่อย
เส้นทางการไปก็ไม่ใช่ง่ายๆครับวิถีชีวิตของชาวเขานี่แหมพวกเขาอยู่กับป่าอยู่กับดอยครับงานนี้วิกเตอร์เลยต้องผ่านเส้นทางที่ค่อนข้างจะทุลักทุเลซะหน่อยแต่พี่ปิติเขารับรองครับว่าขึ้นไปได้แล้วจะต้องไปทึ่งกับวิธีการเก็บอาหารของพวกเขาอย่างแน่นอน
นี่คือไซส์ที่เขาเอาไปกินกันไซส์นี้คืออร่อย
ใช่ครับ
รสชาติเขาจะเป็นยังไงพี่ถ้าไซส์นี้
อันนี้จะหวานกรอบแล้วครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ฝังก็เก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ได้ครับ
แตงดอยหรือที่ชาวลีซูเรียกว่าอาปูครับเป็นผักที่ชาวลีซูนิยมปลูกกินครับโดยหว่านเมล็ดไปพร้อมกับการปลูกข้าวทำนาขั้นบันไดซึ่งผลของแตงดอยมันก็จะขึ้นปะปนกับต้นข้าวไว้ให้ชาวลีซูเก็บรับประทานระหว่างทำไร่ทำนาครับลักษณะหน้าตาผมดูแล้วมันจะแตงกวาก็ไม่ใช่จะแตงไทยก็ไม่เชิงครับ เดี๋ยวให้วิกเตอร์ลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ
หวาน
หวานอร่อยครับอันนี้
หวานชัดมาก หน้าตาเหมือนแตงกวา แต่รสชาติไม่เหมือนแตงกวา มีความหวานกว่าแตงกวาฉ่ำกว่า
นะ
เยอะมากแต่เนี่ยเรามาชิมกันเป็นพิธีนะฮะความน่าทึ่งคุณผู้ชมมันอยู่ตรงนี้ครับที่เราเห็นแตงอาพลูเนี่ยที่เก็บมาเยอะแยะมากมายนะฮะ พอชาวลีซูเก็บมาปุ๊บนำมาทานแต่ทานไม่หมดเขามีวิธีการถนอมอาหารครับคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนและไม่ใช่การแช่ตู้เย็นด้วยสามารถถนอมอาหารนะครับได้เป็นปีๆ
ใช่ครับ
คือวิธีอะไรครับพี่ปิติครับ
เราไปฝังในดินนะครับ
เรามีวิธีในการเลือกจุดตำแหน่งที่เราจะฝังแตงนี่อะไรยังไงบ้างครับ
ต้องเลือกที่พื้นที่ที่มีความลาดชันหน่อยครับ
เพราะอะไรครับพี่
เพราะไม่งั้นท่านฝนตกมาแล้วทำให้น้ำไปขังแล้วทำให้เน่าได้ครับ
แค่นี้เราก็สามารถขุดฝังได้เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
การนำอาปูหรือแตงดอยไปฝังดินเพื่อเก็บเอาไว้รับประทานได้นานเป็นปีๆครับเป็นภูมิปัญญาที่ชาวลีซูทำสืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเมื่อได้พื้นที่ที่เหมาะสมที่จะฝังนะครับเขาก็จะขุดเป็นหลุมขนาดกว้างแล้วก็ลึกประมาณ 30 เซนติเมตรใช้ฟางแห้งๆรองไว้ด้านล่างเพื่อให้ช่วยดูดความชื้นส่วนจะฝังกี่ลูกก็ขึ้นอยู่กับขนาดของหลุมครับวางเรียงรายไม่ทับซ้อนกันแล้วก็สุมฟางกลบไว้ด้านบนอีกทีครับก่อนที่จะปิดปากหลุมและก็ทำร่องระบายน้ำครับเพื่อไม่ให้น้ำฝนไหลเข้าไปในหลุมที่ฝังแตงดอยไว้ครับเท่านี้ก็เสร็จครับ
ที่สำคัญเลยคือเราฝังแตงเอาไว้แล้วเนี่ยเราต้องจำให้ได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ว่าเราฝังไว้ตรงไหนนะครับซึ่งวิธีของพี่เขาก็คือนี่เอาไม้มาปักเอาไว้ง่ายๆเลยให้รู้ว่าอีก6เดือนถัดไปสมมุติว่าเราจะมาเก็บจะมากินนะฮะก็อยู่ตรงนี้แหละอ่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของแตงอาปรูกันนะฮะหลังจากที่ผ่านการฝังดินกลบดินมาแล้วนะฮะประมาณครึ่งปีว่าหน้าตาของมันจะเป็นยังไงจะเน่าจะเสียหรือเปล่าไปดูกันครับ
เอาไม้มาปักมา ใช่ครับ จุดนี้ครับที่เราฝังไว้ครับผมจำได้จากต้นนี้ไว้ครับ
ในนี้มีประมาณกี่ลูกครับพี่
จำไม่ได้ 3-4 ลูกมั้งคิดว่า
แล้วประมาณกี่เดือนได้พี่หลุมเนี่ย
ก็ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะครับ
ครึ่งปีนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้อาซือกดขุดเลยฮะ โหนี่ฟางเจอฟางแล้วครับ
เราเปิดดูนะครับ
อาหารกลางวันของชาวลีซูโอ้โห
นี่ครับในนี้ครับนี่ฮะแต่ฟางนี่เริ่มเน่าแล้ว
ฟางเริ่มเน่าแล้วแต่
จะดูครับ
แตงยังไม่เป็นอะไรเลยคุณผู้ชมนี่คือแตงอาปรูนะฮะที่ฝังผ่านมาแล้วครึ่งปีซึ่งฟางเน่าแล้วแต่แตงยังไม่เน่านะฮะคุณผู้ชมซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้ผ่านการฝังนะฮะเราเก็บแตงไว้ในห้องครัวธรรมดาเนี่ยประมาณอาทิตย์2อาทิตย์
ก็เสียแล้วครับ
ก็เสียแล้วนะฮะแต่นี่ครับฝังไว้อย่างนี้เก็บได้เป็นเดือนๆเป็นปีก็ยังได้
ครับ
เพราะอะไรฮะทำไมการฝังดินมันถึงเก็บได้นานขนาดนี้ครับเนี่ย
เย็นก็ไม่เย็นมากมีฟางเข้าใช่ไหมครับฟังมีฟางเข้าด้วยก็แดดก็ไม่ค่อยร้อนมากก็ชื้นก็ไม่ค่อยชื้นก็เยอะแบบ
อ๋อ
เหมือนตู้เย็นเนาะ
อบอุ่นตู้เย็นก็แค่ตู้เย็นเงี้ย
เหมือนตู้เย็น ก็คือเย็นสบาย
ตู้เย็นก็เย็นมากใช่ไหมนี่ไม
ไม่เย็นมาก
เหมือนกับยังไม่เย็นมากไม่ร้อนมาก
พอดีพอดี
พอดีพอดี
คือพอดีพอดีก็อยู่ได้นาน
มันเลยเป็นการถนอมอาหารนะฮะให้อยู่ได้นานอย่างนี้ซ้ายมือของผมครับคือแตงอาพลูที่เด็ดมาสดๆและขวามือของผมครับ
ครับ
นี่คือแตงอาพลูฮะที่เราขุดออกมาจากหลุมเนี่ยฮะหลุมตรงหน้าของผมนี่แหละผ่านระยะเวลาในการฝังมาแล้วครึ่งปีนะครับ คุณผู้ชมลองดูสีที่แตกต่างกันสิฮะแทบไม่ต่างกันเลยนะฮะ
แตงอาปูที่ฝังไว้นานครึ่งปีเมื่อขุดขึ้นมาแล้วครับแหมไม่น่าเชื่อครับว่าทั้งรูปร่างหน้าตาแทบจะไม่ต่างจากที่เพิ่งเก็บไปมาสดๆนะครับ ซึ่งถ้าไม่ฝังไว้แบบนี้ชาวลีซูบอกว่าไม่กี่วันก็จะเน่าครับ เรามาดูกันว่าแตงอาปูที่ฝังไว้ขนาดนี้แล้วเมื่อผ่ามาแล้วจะเป็นยังไงรสชาติจะเปลี่ยนไปจากเดิมหรือไม่
คุณผู้ชมลองมาเปรียบเทียบภายในแตงด้านซ้ายมือของผมครับคือเนื้อของลูกที่เพิ่งเก็บมาสดๆลักษณะเห็นชัดมากนะครับว่าจะมีสีเขียวในแถบไส้ในตรงกลางส่วนฝั่งขวามือของผมนี่ครับนี่คือลูกที่ฝังมาแล้ว6เดือน ลักษณะก็จะขาวซีด
ใช่
นวลซีดแต่กลิ่นนะ เหมือนกัน กลิ่นเหมือนกันเลย เอาละเดี๋ยวเรามาลองชิมลูกที่ฝังมาแล้ว6เดือนนะฮะว่ารสชาติจะแตกต่างจากแบบเก็บมาสดๆหรือเปล่านะฮะ แต่นี่ผมรู้สึกว่ามันเปรี้ยวขึ้นนิดนึงถ้าพี่ไม่พูดผมก็คงไม่ได้สังเกต
ครับ
แต่ ผลลัพธ์ของมันฮะคุณผู้ชม นั่นก็เท่ากับว่าการถนอมอาหารด้วยการฝังดินไว้อย่างเงี้ยคือได้ผลจริงๆนะนี่เป็นภูมิปัญญาของชาวลีซูที่น่าจะมีมานานแล้วและชาวลีซูในสมัยก่อนเขารู้วิธีการถนอมอาหารแบบนี้ได้ยังไงฮะ
โตมาก็รู้สึกว่าพ่อแม่ก็สอนกำฝันแตงอย่างนี้แล้วก็เลยได้เรียนรู้มาตลอดแล้วก็อย่างลุงผู้หลวงซื้อเนี่ยก็บอกว่าฝังมาตั้งแต่สมัยลุงผู้หลวงซื้อแล้วแสดงว่านี่กำฝันแตงก็ภูมิปัญญาเป็นน่าจะ นานแล้วนะเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ
ครับนานแล้วครับเป็นหลายปีแล้วผมถามพ่อนะพ่อรู้ว่าฝังเนี่ยอยู่นานได้ยังไง พ่อก็ที่แรกก็ยัง ไม่ฝังนะเก็บไว้ดูที่ร่มๆหน่อยก็อยู่ได้นานหน่อยเอ๊ะคิดว่าฝังไว้เนี่ยจะอยู่ได้เป็นปีพ่อก็จะมาลงฝังดูโอ้อยู่ได้จริงๆก็พ่อก็ฝังมาอย่างนี้ก็สอนมาถ้าเราไปไร่ไปสวนก็ไม่ต้องเอาแบกขึ้นมาแล้วครับ
ครับ ไม่ต้องแบกอะไรขึ้นมา
มาขุดที่นี่เลย
มาขุดที่นี่กินได้เลย
ครับ จะแกงก็ได้แล้วก็จะผัดก็ได้ จะกินสดก็ได้อย่างนี้ครับ
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อครับว่าฝังเอาไว้นานนับครึ่งปีนะครับแต่แตงอาปูก็ยังคงรสชาติไว้เหมือนเดิมครับทึ่งจริงๆครับกับภูมิปัญญาของชาวลีซูที่ถนอมอาหารได้โดยไม่ต้องใช้เทคโนโลยีแต่ใช้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติด้วยกันเองแค่เท่านี้ครับก็มีอาหารไว้ทานนานทั้งปีครับแหมหิวตอนไหนก็ขุดขึ้นมาทานไม่ต้องแบกอาหารขึ้นมาให้เหนื่อยครับเมื่อต้องขึ้นมาทำไร่ทำนาบนดอยแหมเรียกว่าเยี่ยมจริงๆครับกับวิธีการถนอมอาหารแบบนี้
ซึ่งตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมนะฮะมาดูกับอีกหนึ่งเมนูเห็นอย่างนี้เก็บรักษาได้เป็นปีๆเหมือนกันเหมือนกับแตงดอยเลยอันนี้มีชื่อเรียกไหมฮะภาษาลีซูเรียกว่าอะไรฮะ
มีครับ ลาโซขวาครับวิธีการนี้ลาโซขวาเนี่ยเราจะทำตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้แหละครับเป็นต้นไปทำเฉพาะในช่วงฤดูหนาวเท่านั้นนะครับคือเดิมทีเนี่ยพี่น้องลีซูเราเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะมีเทศกาลปีใหม่ตรุษจีนเนี่ยเราฆ่าหมูแล้วเราทำเป็นลาโซขวาเก็บไว้ทำไว้แล้วเนี่ยเพื่อไว้กินในช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วก็ไว้กินในช่วงมีนาเมษาจนถึงฤดูฝนเลยเก็บเกี่ยวตลอดทั้งปีครับ
ครับ ยังไงครับพี่คือแค่แขวนแบบนี้ก็จบแล้วเหรอทำไมมันเก็บได้เป็นปีๆเลยเหรอ
ใช่ครับคือก่อนที่จะทำเนี่ยเราก็เอาเนื้อหมูมานะครับมาใส่เกลือหมักไว้
อ๋อใส่เกลือหมักไว้ก่อน
ใช่ครับโดยไม่ต้องเค็มมากพอดีนะครับแล้วก็หมักไว้2คืนหลังจากนั้นเอามาตากไว้ลักษณะนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นประมาณ 7-8 วันเนี่ยหรือว่า10 วันเนี่ยแห้งพอประมาณเนี่ยเราก็ไปเก็บไว้ในบ้านได้เลยช่วงที่ตากนี่ไม่มีการเก็บเลยทั้งวันทั้งคืนเนี่ยตากไว้อย่างนี้อย่างเดียวเลยครับต้องรับน้ำค้างด้วยกลางคืนอะไรเนี่ยใช่ครับ
จนได้รับชื่อว่าหมูน้ำค้างนี่เอง
ใช่ครับ
ตอนเก็บในบ้านก็ไม่ต้องแช่ตู้เย็นใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องแช่ครับเอาเนี่ยทั้งหยกไปแขวนไว้ที่บนห้อง ในห้องครัวได้เลย
เอามาทั้งไม้เลย
ใช่ครับ
และที่ผมถืออยู่บนมือนี้ครับคุณผู้ชมไม่ใช่ไหปลาร้าแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นอีกหนึ่งวิธีการถนอมอาหารของชนเผ่าลีซูครับซึ่งเป็นการถนอมเนื้อหมูของสดนั่นเองนะฮะนอกจากหมูน้ำค้างแล้วเนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีครับนี่ก็คือหมูไหนะฮะหรือว่ามาฟูใช้ทำยังไงครับพี่อันนี้
ฝูไซเป็น คือ เราก็เอาเนื้อหมูมาหั่นให้พอประมาณนะครับ
ครับ
แล้วก็เอาข้าวสารเราเนี่ยมาคั่วแล้วมาตำให้ละเอียดก่อนนะครับคลุกกับเกลือนิดหน่อยพอประมาณแค่นี้ครับเนื้อหมูแค่นี้ครับ
แค่นี้
แค่นี้ครับ
แล้วก็ คนกับเนื้อหมู
ใช่ครับ
ใส่เข้าไปในนี้
ในนี้เลยครับ
เก็บกี่วันครับ
เก็บไว้ได้เป็นปีเหมือนกันนะครับ
และอันนี้พี่ต้องเอาไปผัดเอาไปทำอะไรก่อนไหม
เอาไปต้มครับอันนี้ทำได้2อย่างคือต้มกับนึ่งผักไม่ได้ครับ
เรามาลองชิมเมนูนี้ก่อนเลยนะฮะผมอยากจะรู้มากว่าหมูน้ำค้างเนี่ยพอผ่านการทำเป็นเมนูออกมาแล้วรสชาติจะเป็นยังไง โอ้โห perfect หอมหอมเค็มเค็มอร่อยคุณผู้ชมอร่อยมากมาเมนูถัดไปเลยดีกว่านี่เป็นหมูไหนะครับผมนำไปต้ม เฮ้ยพี่
รสชาติจะเปรี้ยวๆหน่อยนะฮะ
<laughs> อร่อยจริงมันจะเปรี้ยวๆ เหมือนหมูหมัก
ใช่ครับ
มีกลิ่นข้าวคั่วด้วยชัดมากสุดท้ายเราได้ชิมแตงอาพลูมาละจากไร่สดๆแต่นี่เรามากินเวอร์ชั่นแบบยำมั่งดีกว่า อร่อยก็เป็นแตงอาพลูแหละแต่ว่า พอเพิ่มรสชาติของความเป็นยำอย่างเงี้ยผมว่าคนที่ชอบแบบตำแตงแซ่บๆนะชอบเลยเมนูนี้ผ่านหมดครับคุณผู้ชมอร่อยมากครับ
แซ่บๆหน่อยนะ
คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าชนเผ่าลีซูจะเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าทึ่งแบบนี้นะฮะกับภูมิปัญญาการถนอมอาหารของเขาที่ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีเลยจริงๆนะครับนอกจากภูมิปัญญาของเขาที่น่าทึ่งแล้วเหล่าผู้คนน้องๆจากชนเผ่าลีซูนะครับรวมไปถึงบรรยากาศนะฮะธรรมชาติป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์สวยงามมากจริงๆเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปิติรวมไปถึงน้องๆและชาวบ้านลีซูทุกๆคนขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ